สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ Sound Extreme Channel วันนี้เราจะมา Unbox แกะกล่องลองชมผลิตภัณฑ์ Amplify Class D Monoblock จาก ZAPCO ในรุ่น Z-1KD II นะคงต้องย้อนหลังกลับไปในประมาณปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสอง นะครับ เป็นปีที่ ZAPCO เนี่ยมีการปรับปรุง Amplify อนุกรม Z Series นะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ Z ที่เป็น Competition Series ที่ถูกแนะนำขึ้นมาในปี สองพันสิบสอง มีให้เลือกสรรใช้งานทั้งรุ่นที่เป็น Amplify แบบวงจรภาคขยาย Class เอ บี แล้วก็วงจรภาคขยายแบบ Class D Monoblock เพื่อวัตถุประสงค์ในการใช้งานนำไปขับลำโพง Subwoofer โดยที่ได้รับการออกแบบพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับใน line up ปี สองพันยี่สิบสอง นั้น Z Series ที่เป็น Amplify Class D Monoblock นั้นจะเป็น Z เค ดี ที่ลงท้ายด้วยว่า Series ทู สำหรับรุ่นที่เรานำมา Unbox แนะนำในวันนี้จะเป็นรุ่น Z-1KD II เป็น Amplify Class D Monoblock ที่มีกำลังขับเคลื่อนสูง แล้วก็ได้รับการออกแบบขึ้นมาอย่างพิถีพิถันนะครับโดยที่รูปลักษณ์เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมฉีดขึ้นรูป แล้วก็ผิวเนี่ยเป็นการ cast ขัดลายคล้ายๆสีไทเทเนียม เรียกว่าสวยงามนะฮะส่วนวงจรภายในนั้นก็ได้รับการออกแบบให้มีสมรรถนะการทำงานในระดับสูง สามารถที่จะขับเคลื่อนลำโพงที่มีอิมพีแดนซ์ต่ำสุดได้ถึง หนึ่ง โอห์ม นั่นหมายถึงว่าในกรณีท่านท่านจะนำไปใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือใช้ในการแข่งขัน ที่จะให้ระดับความดังเสียงออกมาเป็น ดี บี ที่มีค่าสูงก็สามารถที่จะเล่นที่โหลด หนึ่ง โอห์มได้อย่างสบายๆ แล้วก็มาตรฐานนี่ก็ขับได้ตั้งแต่ สี่ โอห์ม สอง โอห์ม และ หนึ่ง โอห์ม โดยที่วงจรภาคการทำงานภายในนั้น ได้รับการออกแบบขึ้นอย่างพิถีพิถัน ไม่ว่าจะเป็นวงจรแหล่งจ่ายไฟระบบ switching วงจรภาคขาเข้า ที่เลือกใช้ชิป ไอ ซี Op Amp คุณภาพสูง หรือวงจรภาคขยาย ซึ่งใช้เป็นโมดูล Class D ที่สามารถอัดฉีดกำลังขับเคลื่อนได้สูงในส่วนของทางด้าน Input นั้นก็จะมีช่องรับสัญญาณขาเข้า มีช่องรับสัญญาณขาออก ที่จะต่อไปเป็นลักษณะของการต่อพ่วง Amplify สอง เครื่องเพื่อเพิ่มกำลังขับสำหรับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ Crossover Network ทางด้านภายในตัวเครื่องนั้นจะเป็นวงจรแบบ Low Pass Filter มีความลาดชันของจุดตัดความถี่เนี่ยที่ ยี่สิบสี่ ดี บี per octave แล้วก็มีปุ่มปรับ ตัวเฟสของสัญญาณได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พร้อมกันนั้นก็ยังมีวงจร Subsonic Filter ที่ สามารถที่จะปรับ ลดค่าความถี่ Subsonic ซึ่งอาจจะเป็นอันตราย ต่อการใช้งานลำโพงซับวูเฟอร์ได้ นะครับแล้วนอกจากนั้นในแง่ของสเปคที่น่าสนใจ Amplify Z วัน เค ดี ทู นั้นมีกำลังขับขาออกอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ที่โหลด สี่ โอห์ม หรือ เจ็ดร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ที่โหลด สอง โอห์ม และสวิงขึ้นไปทะลุ หนึ่ง กิโลวัตต์ไปที่ หนึ่งพันห้าสิบ วัตต์ ที่โหลด หนึ่ง โอห์ม และถ้านำมาต่อพ่วงกัน สอง เครื่องเป็น Z วัน เค ดี ทู สอง เครื่องนั้น จะให้กำลังขับขาออกพุ่งขึ้นไปสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ หรือ หนึ่งจุดแปด กิโลวัตต์ ที่โหลด สอง โอห์ม ส่วนค่าความเพี้ยนรวมเชิงฮาร์โมนิกนั้นอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนนั้นมากกว่า เก้าสิบ ดี บี ที่น่าทึ่ง โดยมีค่า Damping Factor สูงถึง กว่า สามร้อยห้าสิบ ส่วนประสิทธิภาพการทำงานนั้นอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ความไวขาเข้าปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง โวลต์ จนถึง แปด โวลต์ และนี่ก็คือความสมบูรณ์แบบที่ Zapco บรรจง บรรจุไว้ใน Amplify Class D Monoblock Z วัน เค ดี ทู